วันนี้เป็นสายต่อพเนียดนะครับ ตอนนี้อายุได้แล้วครับ8 เดือน8 เดือนกับ8 เดือนกว่าๆนะครับ ไปฝึกเอานะครับ ฝึกได้นะครับ ชุดนี้เหลือ ในฝูงนะครับ เหลือตัวเดียวนะครับ ที่เป็นรุ่นเดียวกัน เพราะที่เหลือจะเป็นรุ่นน้องครับ รุ่นน้องมีอยู่คู่หนึ่งนะครับ คู่หนึ่งก็ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ แล้วก็มี คู่เล็กที่เพิ่งออกมาก็ประมาณไม่เกินเดือนนะครับ คู่หนึ่ง เป็นชุดนกต่อนะครับ ชุดนี้ กำไลเหลืองนะครับกำไลสีเหลืองจะใส่ถุงพลาสติก หลอดสีเหลืองนะครับ ชุดนี้เป็นรวมสี่สายเลือดนะครับ สี่สายเลือดคือเป็นนกป่าด้วยนะครับ นกป่าป่าร้อยนะครับ แล้วก็เดินสายกุกมาแล้วก็มีคารมนะครับ มีเลือดคารม แล้วก็มาอีกเหล่านึงจะเป็นครูหนุนนะครับ เป็นนกเก่งๆสี่สายเลือดรวมอยู่นี่หมดนะครับ อยู่ในชุดนี้นะครับ ชุดกำไลสีเหลืองนี่นะครับ จะทำออกมาเป็นนกต่อนะครับทำสไตล์นกต่อสำเนียงป่านะครับสำเนียงคล้ายๆป่า ชอบทางป่า เสียงก็ประมาณเล็กเล็กตีนกานะครับ ไม่เล็กมากนะครับ จะเป็นเล็กเล็กตีนกลาง อันนี้ต้องใช้ฝึกนะครับ ต้องฝึกเอานะครับ เพราะว่าผมไม่มีเวลาฝึกนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งได้พเนียดใหม่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวจะลองฝึกดูนะครับ เพราะว่า เต็มที่มันก็ได้แค่แขวนแถวบ้านนี่ครับข้างหลังบ้านเนี้ย เพราะไม่มีเวลาไปเดินนะครับ แล้วก็ร่างกายไม่แข็งแรงนะครับ ก็เลยไม่ออกไปต่อนานแล้วนะครับ เลิกต่อไปนานแล้ว ชุดนี้นกต่อใช้ได้นะครับเพราะรุ่นพี่รุ่นรุ่นลุงรุ่นน้ำรุ่นอามันเนี่ย รุ่นก่อนๆนะครับ ใช้ได้แล้วก็รุ่นนี้ที่ออกมาเนี่ย ส่วนมากจะเป็น เจอนกดีๆเยอะนะครับ หลายตัวนะครับ ที่มาแล้วเล่นดีนะครับ คือเลือดมันแน่นนะครับพูดง่ายๆชั้นนี้มันแน่นนะครับ ก็จะทำนกต่อได้นะครับ เน้นเลยเพราะเน้นทำสายนกต่อคือไม่เร็วนะครับเวลาเรียกไม่เร็วมาก ไม่เร็วเกินไปส่วนตัวในทางนู้นนะครับ ก็เป็น นกคารมนะครับคารมมันจะเร็วกว่านะครับ คือเป็นคารมที่ผสม จับกับสายแข่งมานะครับ กับสายแข่งก็จะเร็วหน่อย แนวเร็วหน่อย แต่ไม่ถึงกับคารมความเร็วนะครับ มันก็จะดึงถ่างกันไว้นะครับ แต่ถ้าคารมดีๆคือตัวด่างนะครับ ตัวด่างนี่คารมดีเลยนะครับคารมปาก เพาะเลยนะครับ กำลังจะเปลี่ยนสีอยู่นะครับทำเปลี่ยนสีอยู่เปลี่ยนสีตัวอยู่ เราจะดึงเลือดกลับมานะครับ เลือดป่ากลับมา ตอนนี้ใช้พ่อก็ทำอยู่นะครับ ตัวด่าง ตัวนี้เป็นตัวลูกครับตัวด่างที่อยู่ในตอนนี้เป็นตัวลูก คารมความเร็วครับตัวนี้เป็นลูกผสมคารมนะครับ โอเค ตัวที่คูนะครับ อันนี้จอกเร็วหน่อยนะครับ นกต่อ สายต่อครับนี่คลิปปีกครับ มันจะเรียกประมาณนี้ครับเรียกค่อยๆนะครับ ถ้านกป่ามาก็จะมีคารมบ้างแต่น้อยนะครับมันคารมป่ามันไม่มาก จะเรียกไปเรื่อย สังเกตดูนะครับนกแขวนติดกันหมดนะครับ นกแขวนติดกันหมดอายุคนละอายุนะครับวัยคนละวัยนะครับ แต่นกเล่นทุกตัวนะครับ คือพออายุมันได้เนี่ยเกินนกเขาใหญ่เนี่ยต้องรอ ให้สักประมาณ6 เดือนขึ้นไปครับ6 เดือนขึ้นไปกำลังดีแต่เต็มที่เลยคือ8 เดือนขึ้นนะครับ8 เดือนขึ้นไปเนี่ยนกจะปล่อยเพลงมาเต็มนะครับคือร้องสำนวนอะไรเงี้ยเต็มหมด จะขันชัดเจนว่าลงกี่กุกนะครับแล้วก็มีคารมไม่มีคารมเรียกไม่เรียกนะครับ นกจะขึ้นเต็มที่คือ8 เดือนขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าขึ้นจริงๆคือนกเก่งเนี่ยครับ4 เดือน4 เดือน5 เดือนประมาณนี้ครับ ก็เริ่มขันแล้วแต่ยังไม่เต็มที่นะครับ ถ้าดูให้ขาดเลยคือ8 เดือนขึ้นแน่นอนครับ ถ้านก4 เดือนถึง6 เดือนเนี่ยเราคือรอเรารู้แล้วรู้แรกๆนะครับ ว่านกจะดีไม่ดีนะครับเราก็เก็บไว้เราก็เลี้ยงไว้ก่อน พออายุมันได้ขึ้น8 เดือนเนี่ยมันใส่เต็มนะครับใส่เต็มหมายถึงว่ามันขันเต็มที่ ขันเต็มที่มีครูนะครับชัดเจน อันนี้บอกสำหรับมือใหม่นะครับมือเก่าบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ แล้วก็เก็บกันไว้นะครับ การเลี้ยงนกเขาก็ต้องรอเวลานะครับเราต้องใช้เวลาใจเย็น ใจเย็นเพราะว่าบางตัวเนี่ยต้องรอ6 เดือนขึ้นไป6 เดือนขึ้นไปนะครับ เล่นได้จริงก็8 เดือน8 เดือนขึ้นนะครับ ก็ต้องรออายุครับค่อยๆใจเย็น อีกปีนึงแล้วจะแบ่งทีนึงเนี่ยก็ประมาณครึ่งปีครับครึ่งปีขึ้นไปนะครับถึงจะแบ่งทันที ผมถึงไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าบางทีมันเป็นลูกนก บางทีลูกนกมันไปก่อนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ทันได้มีเสียงให้ออกนะครับ อย่างไอ้พวกที่ออกอยู่เนี่ยออกเสียงอยู่เนี่ยที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็คือมันเต็มแล้วมันจัดแล้วพอมันจัดแล้วราคามันก็สูง พอราคามันสูงปุ๊บ เราก็ไม่กล้าสู้กันนะครับ จะเป็นน้อยคนผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็คือเก็บ ได้เก็บนะครับ แต่ถึงเวลาจังหวะ มันก็ไปนะครับ มันไปของมันเองครับนกมีเจ้าของ แต่บางตัวเนี่ยผมเป็นเจ้าของนะครับมันก็เลยไม่ไปนะครับมันมี ฟังนกบ้างครับ นะครับพอนกอายุมันได้นะครับมันก็จะเล่นเรื่อยอย่างเงี้ยครับเล่นไปเรื่อย สายต่อก็เรียกไปเรื่อยนะครับ ก็ต้องค่อยๆเรียกเขาตะล่อมไปเรื่อยนะครับ ถ้าสายต่อจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้านกเข้ามาใกล้คือใส่อย่างเดียวครับกดคูใส่เลยนะครับ นี้มันพวกเดียวกันนะครับมันรู้ มันก็จะเล่นต่างคนต่างเล่นแบ่งกันเล่นนะครับ ตอนนี้ยังหาถาดไม่ได้นะครับถาดรองก้นกรงครับ ต้องไปหาซื้อใหม่หาซื้อยากมากครับเป็นถาดนะครับถาดพลาสติกนะครับแบบนี้ครับ ถาดสีเขียวในคลิปนี้นะครับ มันไม่ค่อยเจอครับแถวนี้มันเจอแต่เล็กๆนะครับ ผ้าเนี่ยใช้มาหลายปีนะครับ กว่าจะเละขนาดนี้ต้องหลายปีนะครับกว่าจะเปื่อยเนี่ย แต่ตอนนี้รอหาถาดหาซื้อยากนะครับไม่ค่อยเจอ ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ 3,000 นะครับ ที่ครูนะครับ มันเป็นคาลมนะครับแล้วเสียงกลาง อันนี้แค่เสียงกลางนะครับยังไม่ใหญ่นะครับแค่กลางผมฟังมันกลางนะครับ อาจารย์บางคนฟังเป็นใหญ่เลยนะครับแต่ผมตีแค่กลางนะครับตีแค่เสียงกลาง อันนี้จะเล็กเล็กปีนกลาง นะครับมันก็เรียกผมไปเรื่อยๆนะครับนก อันนี้คลิปไม่ต้องตัดต่อนะครับที่นี่ส่วนมากทำไม่ค่อยตัดต่อคลิปนะครับ ไม่มีเวลานั่งตัดต่อนะครับเพราะว่ามันงานเยอะครับ นกเขาก็นานๆทีมาอัปเดตให้ฟังกันทีนึง ช่วงนี้อากาศชื้นๆนะครับนกจะขันดี นะครับ จะขันเก่งหน่อย ใครสนใจแล้วก็ทักมาครับนกอยู่ซอยทวีวัฒนา1นะครับใกล้สนามหลวง2กทมนะครับเบอร์โทร 0996699796 0996699796 นะครับ เมมเบอร์ก็ได้ครับเมมเบอร์ที่ให้นี้นะครับ แล้วก็ทักไลน์ส่วนตัวมาได้นะครับ เพราะว่าเมมเบอร์บันทึกเบอร์ไว้เนี่ย ไลน์มันก็จะเด้งเลยนะครับ นกเขาชวาเสียงก็ขัน นะครับเขาชวาเสียงนี่เริ่มต้น 3,000 ขึ้นไปนะครับ ต่อตัวนะครับ ที่นี่ต่ำๆไม่มีนะครับหลักร้อยไม่มีนะไม่ได้ทำนานแล้วนะครับ นี่ทำแต่นกเกรดเลยนะครับนกเกรดเล่นได้กลางๆราคากลางๆครับ 3,000 ขึ้นไปไม่เกินหมื่นนะครับ ราคาจะประมาณนี้ ครับนก ก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนเขาชวาเสียงนี่ก็ ตอนนี้มันเหลือตัวเดียวนะครับที่ขันอยู่นะ ตัวดังผ้าแดงนะครับที่ลงคลิปเป็นล่าสุดนะครับ ตัวนั้นก็ 5,000 5,000 นะครับเปิดไป 5,000 ไม่รวมเดินทางนะครับไม่รวมเดินทางไม่รวมส่ง นะครับนกมันก็เรียกมันเรื่อยเรื่อยเปื่อยครับ ไปเรื่อย เรียกกดหน้านะครับ เขาชวาเสียงนะครับต้องกดหน้านะครับ กดหน้าคือคำหน้านะครับคำหน้าต้องกด สายผมจะเป็นสายกดหน้านะครับ ถ้าไม่กดก็คือผมจะไม่ทำนะครับเพราะเมื่อก่อนผมเล่นธรรมดามันไม่กด ผมก็เลยต้องหาสายที่มันกดหน้าจริงๆนะครับ มันเป็นสายพันธุ์ของเขานะครับแล้วสายนิ่งแล้วนะครับ ลูกออกมาก็จะมี3เม็ด3เม็ดในนะครับ3เม็ดใน4-5เม็ดใน มีปลายนะครับ ครับนี่ครับคือนกพัฒนาแล้วนะครับแต่ถ้านกเก่าเนี่ยมันคู่ธรรมดานะครับมันไม่มีอะไร ไม่กด อันนี้ราคาก็จะสูงหน่อยนะครับ นกเขาเป็นตัวผู้เนี่ยตัวผู้มันน้อยนะครับ เพราะว่าตัวผู้บางทีมันเป็นลูกนกผมก็ขายนะคู่เป็นคู่ไปนะครับ มันก็เลยไม่อยู่นะครับมันเหลือตัวเดียวเนี่ยครับ เขาชวาเสียงนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวเมียนะครับตัวเมียเยอะนะครับ แต่ตัวเมียนี่ก็แพงอยู่นะครับผมไม่ได้ปล่อยแบบถูกๆนะครับเพราะว่ามันสายมันนิ่ง เวลาคุณได้ตัวเมียไปแต่ไปทำทีเดียวก็มีลุ้นเลยนะครับ จะมีลุ้นได้ลูกดีเลย มันนิ่งครับพอพวกเอาไปก็ได้เหมือนกัน ไปทำแล้วก็ได้เหมือนกันได้คือแนวเดียวกันนะครับลูกมาแนวเดียวกัน เขาชวาเสียงที่นี่ย้ำอีกทีนึงครับหลักร้อยไม่มีนะครับไม่ได้ทำ นานๆทีก็ขายทีครับแบ่งกันทีนึง ก็ต้องรออายุนกครับให้นกมันขันนะครับ ต่ำๆต้องมี6 เดือนขึ้นไปนะครับเหมือนกันครับเขาชวาเสียง จากเขาชวาเสียงและนกเขาใหญ่เหมือนกันครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับบอกข่าววันต่อๆมานะครับ ขอบคุณนะครับแล้วฝากติดตามไปเรื่อยนะครับ แต่นกก็จะมีประมาณนี้นะครับเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนหน้าบ้างไม่เปลี่ยนหน้าบ้างนะครับก็มีตัวเดิมนะครับ ส่วนมากจะเน้น เลี้ยงไว้นะครับเลี้ยงไปชอบก่อนนะครับ พอชอบปุ๊บก็อยู่นานหน่อยนะครับ ราคาก็จะลงยากหน่อยนะ ไม่ได้สาบทิ้งนะครับ เพราะแต่ละตัวมันนกคัดหมดนะครับ นกคัดเล่นคัดเลี้ยง ขอบคุณครับที่รับชมนะครับฝากติดตามเรื่อยๆนะครับ